พอสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจะบอกว่าวิชาและวิมุตติปรากฏขึ้น นะ ก็คือทำให้วิชาวิมุตติปรากฏ การหลุดพ้นปรากฏขึ้น นะ ด้วยอานาปาอย่างเดียว โยมจะทำให้โยมเข้าใจว่าเอ๊ะนั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย หลุดพ้นได้ยังไงพระเจ้าจะค่อยๆแกะ ทีละนิดทีละนิดให้เราเข้าใจรู้ตามเรียนตามอย่างนี้ ทีนี้การบรรลุธรรมอีกอย่างหนึ่งนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแต่เพียงการนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง แสดงธรรมก็บรรลุธรรมได้เข้าถึงวิมุตติได้ ไม่น่าเชื่อไม่ค่อยเคยได้ยินใช่ไหม ว่าการแสดงธรรมเนี่ยจะเข้าถึงวิมุตติได้ พระเจ้าอธิบายไว้หมด การฟังธรรมก็เข้าถึงวิมุตติได้ การสัจชายะคือสาธยายธรรมใช้ปากพูดคำพุทธเจ้าออกมาเรื่อยๆเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าจะเกิดความเข้าใจในขณะที่พูดแล้วจะเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นหลุดพ้นได้การคิดติตรึกในธรรมการเข้าฌาน1 2 3 4ที่เราเห็นไปนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย คือประเด็น สุดท้ายที่5คือการเจริญฌาน1 2 3 4ดังนั้นหนทางเข้าสู่วิมุตติ5ประการ หนทางมีเยอะมาก นะ เข้าได้หมดหลายรูปแบบเนาะ